กลับมาอีกครั้งกับคลิป Unbox นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่สั่งไปอีกแล้วนะครับ อันนี้อยากได้เองแล้วกันนะ เป็นเลนส์มุมกว้างนะ จริงๆเลนส์ผมคิดว่าน่าจะมีครบหมดแล้วแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยที่สั่งมาเป็นเลนส์ fix มุมกว้างนะครับ เอาไว้ถ่ายกว้างๆอะไรเงี้ย เผื่อแบบมีงานมีเที่ยวอะไรเงี้ย ก็จะพกตัวนี้ไปได้ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมไม่เคยใช้ด้วยนะครับ เป็นแบรนด์ VILTROX นะ เป็น VILTROX ตัวแรกที่เพิ่งเคยจับ แล้วก็เป็นตัวแรกที่จะได้ลองเล่นนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะ ปึ๊บ นี่ โอ้ ทางร้านแพ็คมาดีมากนะครับ ค่าตัวของตัวนี้อยู่ที่ 16,500 แต่ผมได้โค้ดส่วนลด 2,500 นะครับ 2,500 ก็จะเหลือประมาณ 14,000 นะ 14,000 ปึ๊บนี่ก็จะเป็นที่แถมมาในกล่องนะครับ มี arm มีสติกเกอร์การ์ดใบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรายละเอียดของเลนส์ตัวนี้นะครับ ว่าเลนส์อะไรชื่อประกันนะ อันนี้คือต้องเก็บนะครับ ก็จะเก็บพร้อมกันเลยนะ แล้วก็เลนส์ตัวนี้เป็น VILTROX 16 มิลนะครับ f 1.8 แล้วก็เป็น full frame นะ ซึ่งทำไมถึงตัดสินใจซื้อระยะนี้แล้วก็ตัวนี้ เท่าที่ดูในตลาดตอนนี้นะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ถูกสุดแล้วก็คิดว่าจะเข้าถึงได้นะ ในราคา 10,000 กว่าบาทที่เป็น full frame ถ้าเป็นในระยะเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเลนส์ซูมกันเนาะ พวก 16-35 แล้วก็มีพวก 16-28 17 ต่างๆ นานา ตอนนี้เยอะมากนะ เยอะมากเลย ถ่ายบ้าน ถ่าย landscape ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาตัวเนี้ยในการถ่ายนะครับ มันแกะยังไงวะ <laughs> แกะยังไงอะ สไลด์เหรอ อ๋อ นี่ไง แกะไม่เป็น อ๋อ โอเค มีตรงนี้ จริงๆอะระยะเนี้ย ผมไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะมีตัวนี้อยู่แล้ว ตัวเนี้ยเป็นระยะ 11 มิลในตัวคูณนะครับ ต่อกับ ZV-E10 ซึ่งมันมีอยู่แล้วครับ 11 มิลคูณตัวคูณมามันจะเป็นประมาณ 16 มิล ตัวเนี้ยกับเลนส์ที่เห็นอยู่อ่ะ มันเท่ากัน จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่าความเป็น full frame เนาะ เวลาเอาไปถ่ายงานอะไรเงี้ย ก็อยากให้มันเป็นแบบ full frame อะไรอย่างงี้ การตั้งใจอ่ะ ผมตั้งใจเอาตัวเนี้ยไว้เป็นเลนส์และกล้องที่เอาไว้บนโต๊ะไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับ ก็เลยว่าจะเอาไว้ทำงานบนโต๊ะเฉยๆ ส่วนพวกเลนส์ full frame อะไรเงี้ย จะเอาไว้ทำงานจริงจังที่มันแบบรับงานข้างนอกนะครับ เป็นถุงใส่เลนส์นะ ผ้าเขาเรียกว่าอะไรกำมะหยี่เหรอ เป็นถุงใส่เลนส์นะ แล้วก็พวกนี้น่าจะเป็นใบลงทะเบียนครับ อันนี้ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เป็น QR code เอาไว้โหลดโปรแกรม เวลาแต่งรูปอะครับ ชึบ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ข้างในกล่องก็จะไม่มีอะไรเป็นพลาสติกเซาะร่องมานะ ถือว่าทำมาดีมากนะครับ ในราคานี้คือ วัสดุแพ็คอะไรทุกอย่างดีหมดเลยนะ โอ้ หล่อมาก ชึบ นี่คือตัวเขา มีจอ body เป็นโลหะหมดเลยนะครับ เนี่ย วางไว้นี้ก่อนนะ คลิปนี้ผมจะพูดเยอะหน่อยนะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ออกไปถ่าย ก็จะรีวิวตามที่ผมเห็นครั้งแรกจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ที่ซื้อเองด้วยก็ชิวๆครับ เท่าที่ดูมานี่คือ สวยมาก อ่ะ ดูในกล้องนะครับ นี่ อันนี้ body เป็นโลหะหมดเลยนะครับ นี่ ผมยังไม่ได้ลองอะไรเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ดูศึกษารีวิวอะไรเลย ดูแค่ระยะแล้วก็ ตัวของ รูปลักษณ์มันเฉยๆ แล้วก็กดมานะครับ ด้วยราคาด้วยรูปลักษณ์อะไรเงี้ย กดสั่งมานะครับ นี่ เป็นด้านหน้า เลนส์มีความโค้งป่องนะ อาจจะต้องระวังหน้าเลนส์ด้วยนะ hood เป็น hood กลีบดอกใหญ่มากนะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยจะใช้ระยะอยู่ที่ 77 นะ เดี๋ยวก็ค่อยไปหาซื้อมาติดนะครับ มีแบบฟรี อันนี้คือแบบฟรีเนาะ แล้วก็อันนี้คือเป็นโหมดคลิก มันจะคลิกไหม เป็นคลิก เป็นคลิกแบบเงียบนะครับ เนี่ย จะเป็นคลิก จะเป็นกึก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  แต่ถ้าปิดคลิกก็คือมันจะฟรี มันจะไหลฟรีอย่างนี้ ซึ่งโอเคนะ ผมชอบนะ นี่ จอ LCD แล้วนี่คืออะไร เป็น manual กับ auto นี่ อันนี้ มีปุ่มด้วยครับ มีปุ่มด้วย ตัวที่ผมสั่งเนี่ยจะเป็น e-mount นะครับ เป็นของ Sony นะ นี่ 16 มิล hood อลังการมาก แล้วก็องศามันจะเปิดออกหน่อยนะ นี่ เนี่ย ความเป็นหน้าเลนส์อ่ะ มันจะแบบ ด้วยเลนส์มุมกว้างอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นหน้าแบบ โค้งๆแบบนี้ ซึ่งอย่างเงี้ย อันตรายนะ ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์อะไรเงี้ย หน้าเลนส์เป็นรอยง่ายมากนะครับ ควรจะใส่อย่างยิ่งนะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาซื้อใส่นะ ชื่อเมาส์เหล็ก ตูดสีแดงนะ เป็นแดงแบบแดงน้ำตาลนะ แล้วก็มี Type C น่าจะเป็นตัว Up Firmware สวยสวยสวย body ถือว่า แข็งแรงมากนะครับ โอ้โหแข็งเป๊ก เวลาประกบกับกล้องมาเป็นอย่างนี้ เฮ้ยหน้าตาหล่อมากเลย นี่ ด้านบนจะมีจอนะครับ เปิดขึ้นมา ชื่อ เฮ้ย มันมีอะไรขึ้นมา ตัวนี้คือ มันจะวิ่ง ระยะโฟกัสครับ ก็จะบอกว่า โอเค ตอนนี้ เลนส์ตัวนี้มันวิ่งโฟกัสไปอยู่ที่ระยะไหนนะ มันบอกอย่างนี้เลย สมมติว่าเราอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย เราถ่ายรูปอยู่ มันก็จะบอกเลยว่า โอเค ตอนนี้ F อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ระยะโฟกัสอยู่ที่เท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันก็มีก็ดีครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรา ดูจอภาพอยู่แล้วเนาะ ใส่มาให้ก็ดีครับ มันก็เท่ดีนะ ผมค่อนข้าง happy นะ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นระยะกล้องนะครับ ที่แบบถือถ่ายแบบงออย่างนี้นะ ถ้าอยู่ท่านี้ ความกว้าง มันจะเป็นประมาณนี้ นะ เดี๋ยวผมจะลอง test คุณภาพนะจากเลนส์ตัวนี้นะครับว่า โอเค เวลาถ่ายมา depth of field หรือว่าระยะละลายหลังความคมต่างๆเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เทียบกับเลนส์ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นตัว APS-C นะครับ ระยะ 11 มิล f 1.8 เหมือนกันนะ เวลาคูณออกมามันจะต้องเท่ากันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่า โอเค ผลลัพธ์ละมันจะเหมือนกันไหม หรือว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วผมก็จะวางกล้องและระยะเลนส์ตัวนี้ให้มันเท่ากับระนาบเดียวกันเลย มันจะได้เป็น depth of field เดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็คือไปตั้งที่เดียวกันเรียบร้อย แต่ว่าผมไม่เห็นนะครับ ว่ากล้องมันโฟกัสยังไง หรือว่า background เนี่ยตรงกันหรือเปล่านะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลย คุณภาพภาพละลายหลัง หรือว่าความคมชัดอะไรเงี้ย ลองมาเทียบกับเลนส์ตัวนี้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง โดยเลนส์ตัวนี้มันจะเป็นตัวเลนส์ VILTROX นะครับ 16 มิลเนาะ แล้วเลนส์ตัวนี้จะเป็น 11 มิลของยังนูนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองดูเทียบกันนะว่าโอเค ระยะ depth of field ต่างๆนะ มันเป็นยังไงนะครับ โดย A9 อ่ะมันถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่ได้เท่ากับตัว ZV-E10 อยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะให้ดูว่าเรื่องของ ระยะมุมภาพการละลายหลังต่างๆ มันเป็นประมาณไหนนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองดูว่าโอเค ผ่านหรือเปล่านะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองโฟกัสตัว เลนส์ตัวนี้ดูสิ น่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะ test อีกทีนึงนะครับ โดยการที่เอาตัวนี้ไปประกบกับตัว ZV-10 นะ test ความไวในระบบโฟกัสนะครับ เอา 16 มิลไปประกบกับ ZV-10 เนี่ย ระยะมันควรจะอยู่ประมาณ 24 ประมาณนี้เนาะ ก็จะ test เรื่องสีสันนะ เรื่องความคมชัด แล้วก็เรื่องความไวของตัวเลนส์ตัวนี้นะ ว่า ถ้าเป็นในฝั่งวิดีโอเนี่ย การไหลลื่นมันเป็นยังไงนะ แล้วก็คุณภาพเป็นยังไงนะ ภาพมันอาจจะโดนบีบเข้ามานิดนึงนะ เพราะว่าระยะมันไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวลองมาดูภาพจากเลนส์ตัว 16 มิลนี้กันว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห แข็งมาก โอเค จะใส่กลับคืนไปก่อน โอเค อันนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวจากระยะที่เป็นระยะ 11 มิลกลายเป็น 16 มิลเนี่ย ระยะมันจะแคบลงเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะ วัด performance ของมันว่า สีสันเป็นยังไง ความคมชัดเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็น f 1.8 นะ ในระยะ 16 มิล ตัว VILTROX นะ ระยะ 16 มิล f 1.8 การโฟกัสเป็นยังไง คุณภาพภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ระยะเวลาต่อกับตัวคูณนะ มันจะอยู่ประมาณ 24 มิลนะ บวก 1 ระยะ เหมือนเลนส์ตัวนี้จะ โฟกัสได้ใกล้สุดประมาณนี้นะ ใกล้กว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ ใกล้สุดระยะนี้ประมาณ 1 ช่วง 1 ช่วง ความไวจะเป็นอย่างนี้ โฟกัสใกล้สุดประมาณ 1 ฟุต ชึบ กระจกบ้างสิ โฟกัสกระจกปุ๊บ เป็นอย่างนี้ ลองดูข้างๆ ไวไหมทุกคน อันนี้คือผมดูจากจอเล็ก มันจะ ไม่เหมือนดูจากจอใหญ่นะครับ ถ้าใครเปิดคอมดูอยู่เนี่ย มันอาจจะเห็น การโฟกัสที่รวดเร็วกว่านี้ แล้วก็ภาพเห็นคมชัดกว่านี้นะครับ นี่ ชึบ ปึ๊บ ลองให้มันไล่โฟกัสดูครับว่า มันจับโฟกัสได้เก่งไหม โฟกัสตามกล้องได้ทันไหมนะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ชอบไหมนะ เรื่องความเร็ว แล้วก็เรื่องของ skin tone ความคมต่างๆ ชอบหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวแล้วเท่าที่ได้จับมาเมื่อกี้ก็รู้สึกชอบนะ เพราะว่าในเรื่องของความคมความไวต่างๆเนี่ย ผมว่าในราคาเนี้ยมันโอเคเลย แล้วยิ่งเป็นราคา full frame เนี่ย ในราคาเนี้ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะไม่ค่อยเห็นใน full frame เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไปเปิดตัวประมาณ 2 กว่าเนาะ 20,000 30,000 อะไรเงี้ย ซึ่งเลนส์ตัวเนี้ยเป็นแบรนด์ที่ผมไม่ค่อยจะได้ หยิบมาเท่าไหร่นะครับ พอมาลองใช้ครั้งแรกเนี่ย ในราคานี้นะครับ แล้วก็เป็นระดับ full frame ด้วยอ่ะ ผมว่าค่อนข้างที่จะประทับใจมากนะครับ ใน body ที่เป็นโลหะนะ แน่นหนามากนะครับ แล้วก็เรื่องความเร็ว skin tone แล้วก็วัสดุที่ให้มาในการประกอบเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลย ชอบมากนะครับ เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เป็นเลนส์ที่ดีนะ ใครอยากจะได้เลนส์มุมกว้างที่เป็นละลายหลัง f ต่ำๆแบบนี้เนี่ย ก็ตัวนี้ได้นะ ผมว่าให้ผ่านเลย เดี๋ยวจะลองเอาไปทำคอนเทนต์ให้ดูนะ ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโออะไรต่างๆเงี้ย ประกบตัว A9 ให้ดูระยะ full frame จริงๆ อีกทีหนึ่งว่า โอเค ในระยะ full frame ที่ 16 มิลนะครับ ผ่านเลนส์ตัวนี้นะ ภาพออกมาเป็นยังไง feeling ออกมาเป็นยังไงนะ แล้วก็รวมถึงภาพนิ่งในการแต่งด้วย ไปเข้าโปรแกรมแต่งรูปแล้วก็ไปตัดต่อนะ ทั้งภาพและวิดีโอเป็นยังไง เดี๋ยวก็รอคอนเทนต์ข้างหน้านะครับ จะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ชวนคุยกันข้างล่างได้เลยนะ ผมก็อ่านทุกเมนต์เลยนะ ว่าใครอยากจะให้ไปทำแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้ตามนะครับ ร้านที่ผมสั่ง เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ที่ข้างล่างไว้ให้นะครับ เผื่อใครอยากจะสั่งตามแล้วก็กดโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็สามารถไปกดได้ข้างล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย